สวัสดีครับ ผมคมไทยเอเวอเรสต์ ศูนย์อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ วันนี้มีโอกาสมาลงพื้นที่สวนยางของน้อง แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ
น้องวิสานะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ว่าเอาปุ๋ยเม็ดเอเวอเรสต์เรามาใช้นะคะ วันนี้ได้ลงพื้นที่มาหาน้องเขา
งานดูใกล้ ก่อนใช้ หลังใช้
ค่ะ ก่อนใช้มันน้ำยางมันไม่ค่อยออกดีนะคะ มันไม่ข้นน้ำยาง แล้วลองใช้ดูน้ำยางออกเยอะ แล้วก็น้ำยางข้นขึ้นนะคะ
มีประสิทธิภาพเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้
ดีขึ้น
ใช้ชนิดเม็ดและชนิดน้ำเนาะ
ใช่ค่ะ ใช้ชนิดเม็ด
อันนี้กี่มีด
ถ้วยละ 3 มีดอ่ะ
ถ้วยละ 3 มีดครับ ถ้วยละ 3 มีด น้ำหนักสุดยอดเอเวอเรสต์ครับ 3 มีด พรุ่งนี้เก็บขายแล้วมั้ง
ใช่
พรุ่งนี้น่าจะขายแล้ว
ขายรอบนึงได้เท่าไหร่คะ ประมาณ
ขายรอบหนึ่ง 20 ไร่
ประมาณกิโล
700 โล
20 ไร่กรีดหมดไหมนี่
ไม่หมด
ไม่หมดเนาะ
ใช่
ทยอยกรีดเนาะ
ใช่
อ๋อ
เพราะมันต้องกรีดสลับ มันกรีดหมดไม่ได้
อ๋อ นี่ 20 ไร่ แต่น้องกรีดไม่หมดนะ
ใช่ มันกรีดแบ่งกัน
อ๋อ
จากที่เราไม่เคยใช้เรามาหันมาใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์เรานี่รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ ใครไม่เคยลอง ลองมาใช้ดูดี ราคาประหยัดแล้วก็แบบลดต้นทุนแล้วมันก็ได้ผลผลิตเยอะขึ้น ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแค่ต้นเดียวนะคะ นี่เต็มหมดแล้วทั้งสวนนะคะ
ทั้งสวน
น้ำยางก็ข้นขึ้นด้วย
แล้วปีหน้าจะใช้ต่อไหม
ใช้ค่ะ ปีหน้าใช้
อ๋อ วันนี้ก็ถือโอกาสเลยจองเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ